Arsenal Siam สวัสดีครับ ผมเจอกันในสรุปข่าวเย็นของสโมสรอาร์เซนอลต้องบอกเป็นข่าวดึกนะของวันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้นะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมอัปเดตจนถึงช่วง ห้าทุ่มที่ผ่านมานะครับของข่าวปืนใหญ่ของเราครับ วันนี้มี สาม เรื่องหลักๆ ก็คืออาร์เซนอลเปิดตัวคายฮาแวร์ตซ์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์เรื่องของคายฮาแวร์ตซ์เกี่ยวกับการมาสู่อาร์เซนอลของเขานั้นจะช่วยเติมเต็มอะไรกันบ้างครับ เรื่องของดีแคนไรซ์ตอนนี้เหลือเพียงแค่รายละเอียดนะครับ ผมก็กำลังรออยู่ว่าวันนี้จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่า ล่าสุดนั้นก็ยังไม่ได้มีอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตในส่วนที่เหลือว่ามีอะไร มีเกี่ยวกับเจ้าหนูนาธานเอ็นอีตานเอ็นวานเนรี่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะต่อน่าจะน่าจะต่อสัญญาใน scholarship ของเราไปแล้ว เราจะมีข่าวนักเตะอื่นๆ พร้อมกับค่ำคืนนี้มีดีลของ จูเลียนทิมเบอร์โผล่เข้ามาว่าตกลงปากเปล่ากันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเล่าสู่กันฟังสองไลฟ์สำหรับวันพุธกับวันพฤหัสวันพุธกับดูบอลกับแนทของคุณแนทเนาะแล้วก็วันพฤหัสกับ Big Six premierleague เป็นสองไลฟ์ที่ผม ไปขิงเขาเยอะมาก <laughs> สนุกดีเหมือนกันใน moment แบบนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็น character ที่แบบถูก ช่วงนี้นะครับ แสดงเล่นแบบสนุกสนุกนะครับ นานๆทีนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ไม่ต้องไปอะไรครับ คือว่าเป็นสีสันแล้วกันกับช่วงของตลาดนักเตะที่ทีมเรานั้น จับจ่ายใช้สอยกันได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ไปสู่ข่าวแรกครับ อาร์เซนอลเปิดตัวกันเรียบร้อยนะครับ อาร์เซนอลเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับ นี่เลยครับคายฮาวเวสครับ เราซื้อเขามาจากสโมสรเชลซีในราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์ครับ หกสิบ ล้านปอนด์ option add-on อีก ห้า ล้านปอนด์นะครับ เซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ครับ เขาก็จะสวมหมายเลข ยี่สิบเก้า ให้กับอาร์เซนอลซึ่งก็เป็นหมายเลขเดิมที่ทั้งเชลซีแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับ สโมสรอาร์เซนอลประกาศอย่างเป็นทางการว่าคายฮาแวร์ตซ์ผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีย้ายจากเชลซีมาอยู่กับเรากับสัญญาระยะยาวครับ ผู้เล่นวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญให้กับทั้งสโมสร แล้วก็กับทีมชาติครับในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เขาติดทีมชาติเยอรมนีไปแล้วทั้งหมดด้วยกัน สามสิบห้า เกมครับทำไป สิบสาม ประตู แล้วก็ เล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่สำคัญ สอง รายการอีกด้วยครับคายฮาแวร์ตซ์ครับคือนักเตะที่จบการศึกษาจากสโมสรของไบเออร์เลเวอร์คูเซนตำแหน่งที่เขาเซ็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก ครับเล่นให้กับเลเวอร์คูเซนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมครับยิงไป สี่สิบหก ประตู สาม เกมยิง หนึ่ง ประตูได้เลยนะครับค่าเฉลี่ย แล้วก็มีทั้งหมดด้วยกัน สามสิบเอ็ด แอสซิสต์ครับแล้วเขาก็เล่นให้กับทีม เลเวอร์คูเซ่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเพียงแค่วัย สิบเจ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน แล้วก็ยังคงทำประตูได้ด้วยครับ กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในลีกนะครับที่ทำประตูในลีกอีกด้วยครับ โดยการยิงประตูท้ายเกมเสมอกันกับ พาว เอฟ แอล วอล์ฟบวกครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ของเดือนเมษายน ในปี สองพันยี่สิบ ครับ คายย้ายมาเล่นใน premierleague อังกฤษกับเชลซีครับ แล้วก็กับการเล่นที่เชลซีทั้งหมดด้วยกัน สาม ปีเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นัด ทำไป สามสิบสอง ประตู แล้วก็กับอีก สิบห้า แอสซิสต์ในทุกรายการ เหตุการณ์สร้างชื่อและทำให้ทุกคนจดจำก็คือการทำประตูเดียวนะครับในเกมที่เชลซีชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก ยู ซี แอล เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอดูกาสปาก็บอกว่าเรารู้สึกตื่นเต้นกับการนำคายฮาวเวสมายังสโมสร การทำงานที่ยอดเยี่ยมจากทุกๆนัดในการทำให้ดีลนี้สำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับคายจะกลายเป็นจะเป็นคายจะเป็นการเสริมกลุ่มนักเตะของเราที่ดีลนี้จะตื่นตาตื่นใจ ซึ่งจะนำเอาคุณภาพการเล่นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมมาสู่ทีมแล้วก็เรื่องของความสารพัดประโยชน์กับทีมนั่นเอง ในฐานะที่ผู้เล่นคนนี้เนี่ยวัยอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีครับแต่ไม่มีประสบการณ์มากมาย การเซ็นสัญญาของเขานั้นจะเป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญกับเรื่องของความแข็งแกร่งเพื่อให้ทีมของเรานั้นเดินไปข้างหน้ากับการเป็นแกนหลักของนักเตะหนุ่ม ซึ่งเขานั้นมีความสามารถสูงมากที่อาร์เซนอลเรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอย ที่จะทำงานร่วมกันกันกับคายครับ ส่วนมิเกลได้สัมภาษณ์ว่าคายคือผู้เล่นที่มีคุณภาพสูง เขามีความสามารถประโยชน์ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นผู้เล่นที่มีความฉลาด เขาจะนำเอาความแข็งแกร่งที่มีความพิเศษอย่างมากมาให้กับแดนกลางของเรา และก็ความหลากหลายในการเล่นของเรากันอีกด้วยครับนะครับ เราขอต้อนรับคายและก็ครอบครัวของเขาสู่ครอบครัวของอาร์เซนอล เราทุกคนรู้สึกตื่นเต้นในการเริ่มต้นทำงานกับเขา เมื่อเราจะเริ่มต้นปรีซีซั่นในเร็วๆนี้ ส่วนคายฮาวเวสก็กล่าวสั้นๆกับสโมสรอาร์เซนอลว่ามันเป็นความน่าตื่นเต้นสุดๆกับการเข้ามายังสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ และเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของอาร์เซนอล สโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ ผมหวังว่า เราจะประสบความสำเร็จกับหลายๆสิ่ง วิธีคิดในกลุ่มนักเตะของอาร์เซนอลมันก็มีสูงมากๆ คุณสามารถรับรู้สิ่งนั้นได้ด้วยตัวคุณเอง นั่นคือหนึ่งในหลายๆเหตุว่าทำไมเนี่ย เมื่อไม่มาเนี้ย เมื่อไม่มานี้ครับ เมื่อไม่นานมานี้มันจึงยากมากๆในการที่จะต้องเจอกันกับอาร์เซนอล เป้าหมายคือการคว้าถ้วยรางวัลต่างๆ และผมจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะทำแบบนั้นให้กับกองเชียร์ และทุกๆคนที่สโมสร ตอนนี้ผมกำลังตั้งตารอคอยที่จะพบผู้เล่นต่างๆของสโมสร แล้วก็ในการเล่นปรีซีซั่น ซึ่งคายฮาแวร์ตซ์นั้นจะเข้าสู่ปรีซีซั่นกับอาร์เซนอลในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม แล้วก็จะสวมหมายเลข ยี่สิบเก้า ให้กับอาร์เซนอล ซึ่งทุกคนเองก็รอคอยอีกด้วยนะครับ ในตัวของ บทสัมภาษณ์แรกจากเว็บไซต์สโมสรนะครับ มีอะไรกันบ้างกับคายฮาแวร์ตซ์ อันดับแรกครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อาร์เซนอลคาย คุณมีความรู้สึกไงบ้าง เขาบอกว่า มันเป็นความน่าตื่นเต้นมากๆผมรู้สึกยินดีกับการเข้ามาสู่สโมสรแห่งนี้ แล้วก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จ คุณคือผู้เล่นใน premierleague อังกฤษที่มีประสบการณ์กับการลงเล่นกับสโมสรต่างๆมากมาย นักเตะชุดนี้มีความสำคัญยังไงมีความสามารถยังไงเขาก็บอกว่า ผมอยากจะพูดว่าผมเจอมันมาด้วยตัวเองสองครั้งผมคิดว่าคุณแค่เห็นวิธีการแบบครอบครัวก็คือทีมสปิริตในสนาม ผมนะว่า มันจะมีอยู่มากมายในนอกสนามกันอีกด้วยดังนั้นวิธีคิดในแบบนักเตะเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับคุณสามารถรับรู้ได้และผมก็เชื่อว่ามันคือการมันคือเหตุสำคัญที่ว่าทำไมเล่นกับอาร์เซนอลเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมแล้วนั้นมันเป็น อะไรที่ดีมากๆนะครับกับการที่เจอกับทีมทีมนี้เพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนมีความสามารถสูงมันมีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ กับสิ่งที่ผมต้องทำกับสโมสรแห่งนี้นะครับการสวมหมายเลขยี่สิบเก้าเขาก็บอกว่าจริงๆเลขนี้เนี่ยผมสวมมาหลายปีแล้วผมเลือกมันตอนที่เป็นนักฟุตบอลที่เยอรมนีแล้วก็มันทำให้ผมมีความโชคดีตลอดมาตอนที่ผมกลายมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพนั้นผมเลือกมันเพราะว่ามันมีบางอย่างเกี่ยวกับพี่น้องของผมเราเคยเลือกกันมาตลอดในช่วงที่เราเล่นวิดีโอเกมต่างๆด้วยกันดังนั้นก็แค่เลือกแล้วก็มันเป็นเบอร์ที่ perfect สำหรับผมก็แค่นั้นเองฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลในการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วคุณก็เคยคว้าแชมป์มาแล้ว อะไรที่กลุ่มนักเตะของเราเนี่ยควรจะคาดหวังเมื่อเล่นในถ้วยนี้เขาบอกว่า ถ้วยนี้ครับมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความพิเศษผมคิดว่านักฟุตบอลทุกคนต้องการจะลงเล่นกับมันผมโชคดีกับการได้รางวัลมาแล้วแต่ว่าผมยังคงรู้สึกดีเสมอที่จะได้ลงเล่นกับมันมาอีกการเล่นที่นั่นอีกครั้งฤดูกาลหน้ากับอาร์เซนอลมันจึงเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นผมมองว่าจะสามารถนำคุณสมบัติบางอย่างที่ดีเนี่ยเข้ามาสู่ทีมแล้วก็หวังว่าจะสามารถคว้าถ้วยรางวัลอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆครับ คุณมีข้อความส่งให้กับแฟนบอลยังแค่บอกว่าผมแค่ตื่นเต้นกับการเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของอาร์เซนอล และผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือการคว้าถ้วยรางวัลมามากกว่าแน่นอนว่าในเป้าหมายของนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยก็คือการออกไปเล่นและผมคิดว่าการคว้าถ้วยรางวัลกับสโมสรมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วดังนั้นผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมานะครับก็ เป็นการเปิดตัวที่มีภาพหลุดออกมามีวิดีโอคลิปอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วก็พอเปิดตัวออกมาก็ ไม่ได้แตกต่างจากที่หลุดออกมากันเลยกับตัวของคายฮาแวตซ์นั่นเอง นะครับเรื่องคายก็เหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะแต่ก็ตื่นเต้นรู้สึกดีใจอยู่ที่สุดท้ายนั้นเราได้ตัวเขามาสู่ทีมทีนี้เรื่องของ Declan Rice นะครับหลายคนก็สงสัยผมก็ตามอยู่นะว่าวันนี้เอ๊ะมันจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมไหมล่าสุดถึงเวลาตอนนี้ยังนะครับยังไม่มีอะไรออกมาอัปเดตเป็นชิ้นเป็นอันมากนักดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าการเจรจาการพูดคุยตอนนี้อยู่ในกระบวนขั้นตอนสุดท้ายคือการตกลงเงื่อนไขเท่านั้นนะว่าจะต้องมีการจ่ายกันแบบไหนอะไรยังไงก็แค่นั้นเองนะครับและที่ล่าสุดเมื่อหกชั่วโมงก่อนครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานออกมาว่า เกี่ยวกับเรื่องของคายฮาแวตซ์ในเวลานี้นั้นเนี่ยนะครับ เอ่อเขาพูดถึงว่ามีหลายทีมกำลังจะยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อตัดหน้าอาร์เซนอลเขาบอกว่า ไม่ครับ นักเตะอยากที่จะย้ายมาสู่อาร์เซนอลอย่างเดียวเลยนะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไม ทีมอื่นๆที่จะยื่นข้อเสนอเข้ามานั้นเลยไม่ได้ไม่ได้มีการขยับขับเคลื่อนอะไรนะครับอันนี้คืออันนี้คือตรงๆเลยนะครับแล้วก็โรมาโน่ก็บอกว่า มิเกล อาร์เตต้ากับเอดูกาสปาเนี่ยควรที่จะได้รับเครดิตในการทำงานครั้งนี้ครับพวกเขานั้นเริ่มพูดคุยตั้งแต่ในเดือนมกราคมแล้ว นะครับซึ่งในช่วงที่แมนซิตี้นั้นติดต่อเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นช่วงที่ยากมากที่สุดของอาร์เซนอลครับกับเรื่องของความเข้มข้นกับการทำสัญญาอาร์เตต้าเองก็ยังคงโน้มน้าวจิตใจไรซ์นะครับแล้วก็ผลักดันให้นักเตะนั้นย้ายมาสู่สโมสรแล้วก็ยังคงพูดถึงโปรเจกต์แล้วก็สิ่งที่ไรซ์เข้ามาสู่ทีมว่ามันจะดียังไงนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะยังไม่บอกมันยังมันยังไม่มันคงเร็ว มันคงจะยังบอกคำว่า here we go ไม่ได้ครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแค่เวลาเท่านั้นครับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือเรื่องของการจ่ายเงินโครงสร้างต่างๆที่มันเป็นเรื่องของ detail รายละเอียดต่างๆซึ่ง ถ้าจะพูดถึงก็คือมันก็ไม่นานมากนักที่เราจะพูดถึง here we go แต่ว่าขอให้มันเป็น Final Deal ก่อนแล้วเราจะมา here we go แค่นั้นเอง นะครับ Standard ก็บอกมาว่า อาร์เซนอลกำลังทำงานอย่างหนักสำหรับวันนี้ครับเพื่อที่จะปิดดีลดีแคนไรซ์ให้ได้หลังจากที่อาร์เซนอลกับเวสต์แฮมนั้นตกลงค่าตัวกันได้ที่หนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ตอนนี้ยังคงเป็นเรื่องของ detail กับการจ่ายเงินต่างๆซึ่งเชื่อว่าจะสามารถหาข้อตกลงได้เพราะว่าอาร์เซนอลมองว่ามันไม่เป็นเรื่องยากมากนักแค่ว่าจะต้องกล่อมให้ตัวเลขลงเท่านั้นเองนะครับโครงสร้างในการจ่ายเงินคือสิ่งสำคัญครับที่จะทำให้เรื่องนี้จบลงได้ครับแต่ณเวลานี้ก็เชื่อว่าจะหาข้อสรุปกันได้ในเร็วๆนะครับอันนี้ก็ชัดเจนมากๆส่วนเบอร์เสื้อก็มีการออกมาบอกจาก Give Me Sport เขาก็บอกว่าเชื่อว่าสุดท้ายนั้น ไรซ์จะสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบเอ็ด ที่ Arsenal นะครับซึ่งก็เป็นหมายเลขที่ดีของเขามาตลอดเวลากันอีกด้วย นะครับดังนั้นถ้าพูดถึงในปัจจุบันนี้นะครับเอาแค่เรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับ Declan Rice ก็ต้องบอกว่าหรือเพียงแค่ขั้นตอนสุดท้ายคือการเจรจาตกลงรายละเอียดของโครงสร้างการจ่ายเงินที่เวสต์แฮมต้องการจ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ภายในสิบแปดเดือนแต่ว่าอาร์เซนอลต้องการอยู่ที่ประมาณสี่ปีซึ่งเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ยนะครับหมายถึงว่าการจ่ายเงินนะในราคาเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ภายในประมาณสองปีให้แล้วก็อีกยี่สิบห้าล้านปอนด์จะจ่ายผ่อนที่เหลือซึ่งทำให้ทางฝั่งของเวสต์แฮมก็กำลังชั่งใจกันอยู่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยอีกกระแสข่าวส่วนหนึ่งก็ออกมาบอกว่าไรซ์เองตอนนี้ก็ อยากที่จะมาตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลแล้วนะเพราะว่าหลังจากที่ มีการ มีการตกลงเรื่องพวกนี้นะครับผมดังนั้นก็เลยเหลือเพียงแค่ คือเหมือนกับเตรียมตัวจะมาตรวจร่างกายแล้วแค่นั้นเองแต่ผมยังพยายามจะเช็คว่าดิแคนไรซ์นั้นได้พักร้อนอยู่ที่ไหน นะครับก็ก็ยังไม่ได้เห็น นะครับก็ยังไม่เห็นว่าไรซ์นั้นพักร้อนอยู่ที่ไหนดังนั้นอันนี้เดี๋ยวเราคงต้องดูกันอีกที แต่ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับคำตอบคือไม่น่าจะพลาดแล้วเพราะว่าถ้าพลาดถ้าหากว่ายกเลิกเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะตกลงดีลตรงนี้ไม่ได้เสร็จปุ๊บกับเวสต์แฮม เวสต์แฮมก็จะต้องรอนักทีมใหม่ที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วก็เชื่อว่า ข้อเสนอนั้นก็คงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลได้ยื่นเอาไว้ถ้าไปรับข้อเสนอจากทีมอื่นเสร็จปุ๊บที่มันต่ำกว่าเนี่ยก็อาจจะเกิด การยื่นซื้อของอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งแต่ผมมองว่ามันมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นแหละนะครับเพราะเวสต์แฮมก็หวังที่จะได้เงินที่มันราคาแพงสุด ก็แค่นั้นเองดังนั้นณเวลานี้อ่ะโอเคมาละ คุณไซมอนคอลลินของ Standard ก็บอกว่า ตอนนี้ดีลของดิเคนไรซ์เนี่ย ตอนนี้เหลือแค่นิดเดียวจริงๆครับเหลือแค่นิดเดียวนี่คือเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนที่เขาทวิตมานะครับทวิตมาแล้วก็ ส่วนอื่นๆ Standard ไม่ใช่ไม่ใช่สิ เป็น Sky Sport เองก็บอกคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวรอดีล Here we go ชัดๆที่สุดเลยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรกับเรื่องของ Declan Rice ไปสู่ข่าวดีครับก็เรื่องนี้ผมก็ใจจดใจจ่อรอคอยมา นานพอสมควรเหมือนกันครับล่าสุดนั้นฟาบริซิโอ โรมาโนออกมายืนยันด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเจ้าหนูอีตานเอ็นวานเนรี่ครับเจ้าของสถิติ นักเตะอายุน้อยที่อายุน้อยที่สุดใน premierleague อังกฤษในการลงสนามครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวตัดสินใจที่จะต่อสัญญากับอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันน้องเนี่ยอายุเพียงแค่สิบหกปีกว่าเท่านั้นนะฮะแล้วก็ การเซ็นสัญญาของเขาเนี่ย จะต้องเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพนะครับเมื่ออายุสิบเจ็ดปีดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเซ็นสัญญาในทุน scholarship หรือว่าทุนการศึกษานะครับซึ่งยังไม่เซ็นสัญญาสัญญาจะหมดในวันที่สามสิบก็คือวันพรุ่งนี้นั่นแหละแต่ว่าล่าสุดนั้นปรากฏว่าน้องก็จัดการเซ็นสัญญาตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ปัจจุบันคือเขาอายุสิบหกปีครับจะเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในในรูปแบบของ scholarship แล้วก็จะ เซ็นสัญญาอาชีพอย่างเป็นทางการทันทีเมื่อเขาอายุสิบเจ็ดปีครับในเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยอีตานเอ็นวานเนรี่นั้นก็เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลอยู่แล้วตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆแล้วก็เติบโตที่อีสต์ลิงตันคือในโซนย่านของอาร์เซนอลครับมันแล้วก็ไม่ได้ไกลมากจากเอมิเรตส์สเตเดียม เขาได้รับความสนใจจากทีมหลายสโมสรมากครับรวมไปถึงกับเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้มี อาร์ บี ไลป์ซิกพวกนี้ด้วยแต่ว่าน้องนั้นไม่มีความสนใจจะย้ายออกจากทีม นะครับมีการระบุเพิ่มเติมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องต่อสัญญากับอาร์เซนอลคือเขานั้นจะได้รับโอกาสในการขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของสโมสร นะครับแล้วก็น่าจะเห็นการผลักดัน ลงสนามนะครับนี่คือจุดสำคัญมากๆเลยที่ทำให้น้องอยู่กับทีมต่อไปนะครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าน้องจะมีโอกาสกับการจะลงสนามให้กับทีมยังไงบ้างซึ่งมันก็คงมีรายการมีถ้วยเล็กๆที่ให้น้องได้ได้ลงเล่นอยู่แหละนะครับแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยการที่น้องต่อสัญญาก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเมื่อเรามาดูกับเรื่องของโครงสร้างของสโมสรของเราเนี่ยปัจจัยหลักของเรานะครับทีมเราจะต้องดีขึ้นคือหนึ่งนักเตะชุดปัจจุบันเนี่ยต้องพัฒนาไปข้างหน้า สองคือเสริมนักเตะใหม่ที่มีความสามารถมาเติมเต็มจุดเหล่านั้นสามคือพัฒนานักเตะดาวรุ่งซึ่งเมื่อเรามาดูสถานการณ์ของทีมในปัจจุบันเนี่ยนะครับเจ้าหนูชาลีปาติโน่กำลังจะออกจากสโมสรเพราะว่ารอคอยกับการที่จะทะลุขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ไม่ไหวและต้องบอกว่าอาร์เซนอลตอนเวลานี้คือซื้อนักเตะเพื่อที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดซึ่งในระยะอีกสองปีสามปีเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทีมเรานั้น มีทีมชุดใหญ่พวกนี้เติบโตขึ้นมาแล้วก็จะซื้อนักเตะน้อยลงแล้วจะเป็นการผลักดันนักเตะดาวรุ่งในลงการลงสนามมากขึ้นดังนั้นถ้าเจ้าหนูอีธานเอ็นวานารีอยู่กับทีมต่อไปปัจจุบันอายุสิบหกปีใช่ไหมอีกสองปีสามปีเขาก็สิบแปด สิบเก้าเขาก็พอเหมาะพอเจาะกับการที่สอดขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้นะครับดังนั้นการที่เจ้าหนูคนนี้อยู่กับทีมต่อไปก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเซนส์ของน้องในการลงสนามเนี่ยบอกเลยนะว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งถึงแม้ว่าจะไม่คุ้นเคยไม่ถนัดก็ตามนะครับแต่เขาก็จะรู้วิธีการเล่นบอลในตรงนั้นน้องรูปร่างไม่ค่อยสูงครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่ว่าอายุคือสิบหกปีนะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นไปสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยก็พอได้อยู่ เนาะก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนนี่เลยครับอีกหนึ่งข่าวดีของเราคือฟาบริซิโอ โรมาโนออกมารายงานเกี่ยวกับเรื่องของวิลเลียมซาลิบาเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของวิลเลียมซาลิบาเกี่ยวกับสัญญาใหม่นั้นตอนนี้นั้น การตกลงสัญญาใหม่ของซาลิบากับอาร์เซนอลนั้นผ่านฉลุยไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับระหว่างซาลิบากับอาร์เซนอลแล้วก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการหลังจากที่เขากลับมาจาก holiday มาจากการพักพักร้อนนั่นเองสัญญาใหม่ของเขาเนี่ยก็จะเริ่มจะเป็นสี่ปีครับมี option จนถึงปีสองพันยี่สิบแปดเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าบางกระแสก็บอกว่าสี่ สี่บวกหนึ่งบางกระแสบอกว่าปีเดียวนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับซาลิบากลับมาสู่อาร์เซนอลพร้อมกับสัญญาใหม่แน่นอนนะครับนี่คือเรื่องที่ดีของเราอีกเรื่องหนึ่งกันเลยไปสู่เกี่ยวกับจอร์จินโญ่นะครับจริงๆเรื่องนี้เราก็น่าจะทราบกันอยู่ในในส่วนหนึ่งแล้วว่า จอร์จินโญ่นั้น ไม่ย้ายครับเขาบอกว่าเขามีความสุขดีกับสโมสรแห่งนี้นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด ของเราการที่เราเสียชาก้าไป นะครับทำให้ขาดนักเตะที่มีประสบการณ์ แต่พอยังคงมีจอร์จินโญ่อยู่เนี่ยทำให้เรายังคงมีสมดุลกับแดนกลางที่ดีที่เหลืออีกอยู่ด้วยนะครับดังนั้นจอร์จินโญ่ก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าเขานั้นต้องการเขามีความสุขดีกับอาร์เซนอลครับแล้วเขาก็ต้องการที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้โดยเฉพาะฤดูกาลหน้าเนี่ยก็คือการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังนั้นตรงจุดนี้นั้นเขาก็ต้องการที่จะเอาประสบการณ์เก็บประสบเอาเอาประสบการณ์ที่มีเนี่ย นะครับไปกับนักเตะอาร์เซนอล นะไปกับนักเตะอาร์เซนอลซึ่งตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเราเพราะเรายังคงต้องการนักเตะที่มีประสบการณ์ในการลงเล่นในหลากหลายรายการให้กับสโมสรในตัวของจูนิโญ่เองเนี่ยจุดข้อเด่นของเขาคือเขา มีภาวะผู้นำที่สูงนะครับอยู่เชลซีเองก็เป็นรองกัปตันทีมอยู่ด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จกับบอลนอก premierleague มาอังกฤษมาหมดแล้วดังนั้นการที่เขาอยู่กับทีมมันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆกับทีมทีมเราส่วนโทมัสปาเต้คำตอบยังคงเหมือนเดิมครับ ปาเต้นี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายนั้นปาเต้จะเป็นยังไงกันบ้างรออยู่เหมือนกันครับรอเรื่องของปาเต้อยู่ว่ารายละเอียดยังไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการตอนนี้จูเวนตุสนั้นได้ต่อสัญญาอาเดรียนราบิออตไปแล้วก็เลยทำให้ไม่น่าจะเป็นการดึงโทมัสปาเต้แต่ต้องดูว่า ปาเต้จะย้ายไปเล่นทีมอื่นรวมไปถึงกับตะวันออกกลางหรือเปล่า นะครับเพราะมันยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการดึงมิดฟิลด์คนที่สองเข้ามาสู่ทีมของเราอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่ครับมาสู่ที่ข่าวด่วนข่าวร้อนข่าวแรงที่เกิดขึ้นเลยนะครับฟาบิซิโอ โรมาโนครับเป็นคนออกมารายงานสถานการณ์ ของเจอเรียนทิมเบอร์ครับกองหลัง นะครับสารพัดประโยชน์ของทีมอาจักซ์อัมสเตอร์ดัม นะครับออกมารายงานสองครั้งด้วยกันครับครั้งแรกก็บอกว่า ตามความเข้าใจเนี่ย เขาทราบว่าอาร์เซนอลกับอาจักซ์นั้นเข้ามาพูดคุยกัน แบบ Final Stage แล้วครับก็คือเป็น เป็นการพูดคุยขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับเจอเรียนทิมเบอร์แล้วนะครับดีลนี้เนี่ย มีการเจรจาคืบหน้าเป็นอย่างมากแล้วก็น่าจะจบลงด้วยประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโรถึง สี่สิบแปด ล้านยูโรมีการยื่นข้อเสนอไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจะไม่มีความคืบหน้ามากนักทั้งสองสโมสรกำลังพูดคุยเพื่อที่จะหาทางลงตัวที่สุดนะครับแต่ว่ายังมีบางส่วนที่ต้องต้องต้องคุยกันแล้วล่าสุดนั้น The Telegraph นะครับเทียนหนึ่งของเนเธอร์แลนด์ก็บอกว่าทั้งทั้งสองสโมสรนั้น พูดคุยปากเปล่ากันจบลงได้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยค่าตัวเนี่ย นะเดี๋ยวค่าตัวนะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวดูค่าตัวก่อน ค่าตัวเนี่ยถ้าเป็น เงิน ถ้าเป็นเงินเอ่อเงินปอนด์เขาบอกว่า ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์แล้วก็ Option Add-ons ขึ้นมาถึง สี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่การพูดคุยนั้นเป็นการตกลงกันแบบปากเปล่าซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นั่นก็คือว่ายังไม่มีข้อเสนอยืนยันอะไรออกไปอย่างเป็นทางการ นะครับก็คงต้อง รอยื่นอย่างเป็นทางการแล้วก็ตกลงกันได้นะครับซึ่งในส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะปิดดีลกันได้ก็คือประมาณต้นต้นสัปดาห์หน้าตอนนี้คือมันเป็นวันศุกร์เนาะเข้าสู่วันศุกร์ก็คงจะไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้นแต่อาร์เซนอลเนี่ยทางโล่งทางสะดวกมากเพราะว่านักเตะก็อยากมา แล้วก็ไม่มีทีมไหนสนใจนะครับมีบาเยิร์นมิวนิกสนใจแต่ว่านักเตะบอกต้องการมาอาร์เซนอล นะครับแล้วก็เขาก็ขอบคุณที่เยือนสนใจแต่เขาบอกว่าเขาอยากมาอาร์เซนอลมากกว่าพร้อมกันนี้ก็มีกระแสข่าวอีกหลายกระแสข่าวว่าจะเข้าสู่การตรวจร่างกายกันแล้วนะครับแต่โรมาโน่ก็มาเบรกดังเรียกครับว่า ดีลของเจอเรียนทิมเบอร์เนี่ยณเวลานี้มันแค่เป็น Final Stage นะครับ มันยังอยู่ในช่วงช่วงต้นของการพูดคุยระดับสุดท้ายนะครับยังไม่มีการตรวจร่างกายตารางการตรวจร่างกายเกิดขึ้นกันแต่อย่างใดเพราะว่ามันมีรายละเอียดบางอย่างนะครับที่ต้องพูดคุยกันทั้งสองสโมสรตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนว่ามิเกลต้าจะได้นักเตะตัวท็อปเข้ามาอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะนั่นก็ติดตามเพิ่มเติมแล้วกันนะครับพอโรมาโน่ออกมารายงานออกมาพูดแบบนี้ปุ๊บ ก็ชัดเจนเลยครับว่าที่บอกว่าจะตรวจร่างกายแล้วตารางนั้นออกมาเนี่ย โดนหยุดแล้วโดนหยุดไว้ก่อนนะครับคือตอนนี้ เหลือเพียงแค่การพูดคุยอยู่ที่ในช่วงของการพูดคุยเท่านั้นนะครับแล้วน่าจะมีการปิดดีลเกิดขึ้นกันในต้นสัปดาห์หน้า สังเกตว่าพอมันเข้าสู่วันที่สามสิบปุ๊บเนี่ยวันนี้ผมบอกครับว่า มันจะเข้าสู่งบดุลการเงินใหม่ เราเดินดีลไรซ์แล้วก็จ่ายหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์คือยื่นข้อเสนอไปเราเดินดีลทิมเบอร์ขึ้นมาทันทีตอนนี้อาร์เซนอลต้องไปโฟกัสกับไรซ์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับถึงจะตามด้วยดีลทิมเบอร์แต่ว่ายังก็ตามถ้ามันผ่านสามสิบเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะว่าอาร์เซนอลจะคุยได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะเข้าสู่งบการเงินใหม่แล้วก็ มันมันมีการดึงดึงเวลาขึ้นมาเฉยๆนะครับจริงๆก็จ่ายได้แหละแต่แค่ว่าต้องต้องมีระเบียบวินัยที่มันเคร่งครัดก็แค่นั้นเองนะครับฝั่งของ Sky Sports ก็ออกมารายงานอีกเช่นกันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างระมัดระวังกับเรื่องของการจ่ายเงินพวกเขาไม่อยากที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับ Financial Fair Play นะครับดังนั้นทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆละเมียดละไมพวกเขาเชื่อมั่นในทีมในทีมงานระดับสูงเลยว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินแน่นอนนี่คือสิ่งที่มีการยืนยันมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจึงเป็นผลว่าทำไมเราถึงค่อยๆยื่นไรซ์นะครับค่อยๆไปแล้วก็มีความมั่นใจว่าเราจะได้ตัวไรซ์มาสู่ทีมแค่นั้นนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว นะครับอ่ะไปสู่ดีลอื่นๆต่อไปข่าวแล้วกัน นะครับอาร์เซนอลปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยทีมเวสต์แฮมสนใจอยากได้ตัวนูโน่ตาวาเรสนะครับไปร่วมทีมซึ่งพวกเขาก็พร้อมที่จะคว้าตัวราวแปดล้านปอนด์นะครับแล้วก็อาร์เซนอลก็พร้อมจะใส่ออปชั่นบางส่วน ตรงนี้เป็นการรายงานจาก ไอนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ว่าเวสต์แฮมนั้น target อ่า target Arsenal นูโน่ตาวาเรสแปดล้านปอนด์นะครับ หลังจากที่พวกเขาอยากได้นูโน่วาเลสเนี่ยเอามา เอามาเลยนะเอามาแข่งกับแอรอนเครสเวล นะครับขณะเดียวกันมีทีมจากกาลาตาสรายครับสนใจอยากได้นักเตะไปร่วมทีมเช่นกันแต่ว่า ตาวาเรสนั้นอยากอยู่ในอังกฤษต่อไป นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีนักมีข่าวเกี่ยวกับการจะสนใจอย่างอื่นๆ คอชออฟไซด์ครับแต่ว่าไม่ใช่ เทไม่ใช่โรมาโน่นะบอกว่ามีอาร์เซนอลมีแมนซิตี้มีนิวคาสเซิลกำลังมอนิเตอร์กองหลังของ Sporting ซี พี คือออสมาเน่ดิโอแมนเด นะครับซึ่งถ้าหากว่าจะมีการ การย้ายทีมจริงๆอ่ะคาดว่าค่าตัวของเขาจะตกประมาณหกสิบแปดล้านปอนด์โดยประมาณ นะครับแต่ว่าอาร์เซนอลแค่ตามสนใจแล้วก็มีข่าวออกมาจากคุณแจ็คทาวบอตซึ่งเป็นหัวหน้าข่าว ของ Time นะครับ Time Sport Guardian The เอ่อ The Mirror นะครับแล้วก็ Trans Transfer dot com บอกว่า อาร์เซนอลนั้นจะทดสอบ ใจของเรอัลมาดริดครับ โดยการยื่นข้อเสนอสอบถามเกี่ยวกับ ชูอาเมนี่นะครับถ้าหากว่าอาร์เซนอลจะไม่ได้มอยส์ไคเซโดหรือว่าโรเมโอลาเวียตอนนี้อาร์เซนอลนั้นชอบนักเตะคนนี้มานานแล้วครับแต่ว่าประธานสโมสรคือฟลอเรนติโนเปเรสนะครับก็มองว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะคาเซมิโร่คนต่อไปนะครับดังนั้นจะไม่รับข้อเสนอไหนที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรก็แค่นั้นเองอันนี้ผมคิดว่าฟังเฉยๆนะไม่ต้องไปฟังซีเรียสเพราะว่าเราก็มีไรซ์แล้วก็เราก็สนใจกับตัวของลาเวียกันอยู่นะครับอันนี้เราน่าจะเห็นตรงนี้ชัดแล้วเหมือนกัน ยังมีข่าวอีกส่วนของนักเตะคนอื่นๆก็คือร็อบโฮดิง ร็อบโฮดิงก็บอกว่ามีทีมอย่าง มีทีม จากตุรกีเนี่ยแสดงความสนใจนะครับอยากได้ตัวไปร่วมทีมส่วนคิเรนทินี่นั้นอาจจะย้ายออกจากทีมโดยการไปยืมตัวกับกลาสโกเซลติกเพราะอาร์เซนอลต้องการที่จะลดค่าเหนื่อย นะครับแต่ว่าอันนี้ยังคือฟังเฉยๆครับฟังเฉยๆแต่ว่ายังไม่ค่อยที่จะลงน้ำหนักอะไรพวกนี้มากนักเท่าไหร่ นะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆตอนนี้นั้นยังไม่มีครับยังไม่มีอะไรเข้ามามากกว่านั้น นะครับดังนั้นผมจึงสรุปคร่าวๆได้หมดอยู่ที่ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็เป็นการตามข่าวเรื่อยๆแล้วกันตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปซีรงซีเรียสอะไรเพราะว่าตอนนี้คือเหลือเพียงแค่ว่าเวลาอย่างเดียวแค่นั้นแหละว่าอาร์เซนอลจะได้นักเตะนะครับตอนนี้อาร์เซนอลอยากได้นักเตะอีกคนนึงก็คือนักเตะมิดฟิลด์คนที่สองมีชื่อของไกเซโดแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลไม่เอาไกเซโดแล้วล่ะอาร์เซนอลน่าจะไปเอาถ้าจะเอาจริงๆคือเอาลาเวียเหตุผลที่ไม่เอาไกเซโดแล้วก็คือว่า ราคาสูงไปแล้วเชลซีเองเพิ่งกำลังจะปล่อยเมสันเมาส์แล้วก็จะเดินหน้าคว้าไกเซโดขึ้นมานะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าอาร์เซนอลคงไม่เอาไกเซโดแล้ว ไรอันเทเลอร์สปอตนะครับของ Daily Express ก็รายงานว่าอาร์เซนอลนั้น ก็คอนเฟิร์มแล้วครับได้ปล่อยตัวปาโบมารีให้กับมอนซาไปร่วมทีมครับซึ่งจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับตัวของปาโบมารีนั้นก็เป็น เป็นตามเงื่อนไขครับ เป็นเป็นการปล่อยตัวตามเงื่อนไขของสัญญาถ้าหากว่าลงเล่นได้ตามออปชั่นที่ ที่มอนซาได้ใส่เอาไว้นั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้เนาะยังไม่มีอะไรขออนุญาตดูทีนึง อ่ะ ยังไม่มีครับยังไม่มีอะไร เพิ่มเติมไปมากกว่านี้ นะครับโอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วย ในคอมเมนต์ใต้ด้านล่างเป็นกลุ่มของ เอ เอฟ ซี สยามนะครับผมก็ไปพูดคุยไปอะไรกันได้คลิกได้กับลิงก์ที่อยู่ด้านล่างครับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ